สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอนวัตกรรมที่มีชื่อว่าบุหรี่เลิกง่ายเลิกได้ด้วยตัวเราค่ะ สมาชิกในกลุ่ม 1. นางสาวสันธิยาธรรมศรี 2. นางสาวดลพรถนบุรินทร์ 3. นางสาวทิพย์ธารวรรณเพชรหาน 4. นางสาวนันทยาลายกลาง 5. นายสาธิตปองธนากรวงศ์ 6. นางสาวอังสุมารินวังยาว และ 7. นางสาวอาจรีแสงสง อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ดร.สมพรสิทธิสงคราม ที่มาและความสำคัญนะคะ จากการที่นักศึกษาได้ไปฝึกปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลธัญรักษ์จังหวัดเชียงใหม่ พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่มีประวัติในการสูบบุหรี่ ผู้จัดทำจึงได้เล็งเห็นความสัมพันธ์ถึงโทษของการสูบบุหรี่ที่มีต่อตัวผู้สูบเองและบุคคลรอบข้าง จึงมีความจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้สูบให้เลิกจากการสูบบุหรี่ โดยการยึดการสร้างแรงจูงใจ การตระหนักในปัญหา ร่วมกันให้คำปรึกษา ติดตาม ดูแล และการให้ความรู้แก่ผู้สูบ ให้สามารถนำไปปฏิบัติจริง ทั้งนักศึกษาได้จัดทำนวัตกรรมบุหรี่เลิกง่ายเลิกได้ด้วยตัวเราเอง เพื่อส่งเสริมให้ความรู้ สร้างความตระหนักให้ผู้ป่วย ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการสูบบุหรี่ เพื่อสุขภาพของตนเองและคนรอบข้างค่ะ โดยเนื้อหานวัตกรรมนะคะ หน้าแรกนะคะเป็นความรู้เกี่ยวกับบุหรี่ค่ะ โดยเป็นเรื่องสารพิษสำคัญในบุหรี่ หน้าที่ 2 เป็นโทษของควันบุหรี่และผลกระทบของบุหรี่ หน้าต่อไปเป็นภาวะขาดนิโคติน หน้าต่อไปเป็นเกี่ยวกับการรักษาผู้ที่ติดบุหรี่ โดยนวัตกรรมเราจะมีการทำแบบทดสอบเพื่อวัดระดับการติดนิโคติน เพื่อให้ผู้ป่วยทราบระดับการติดนิโคตินของตนเอง และเกิดความตระหนักในการเลิกบุหรี่ เมื่อทำแบบประเมินเสร็จจะมีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่ 5 เกณฑ์ คือ 1. 0-2 คะแนน 2. 3-4 คะแนน 3. 5 คะแนน 4. 6-7 คะแนน และ 5. 8-10 คะแนน จากนั้นเมื่อผู้ป่วยทราบเกี่ยวกับคะแนนระดับนิโคตินของตนเอง จะมีการสอบถามผู้ป่วยเกี่ยวกับการเลิกสูบบุหรี่ว่าอยากมีความเลิกสูบบุหรี่หรือไม่อยากเลิกสูบบุหรี่ เมื่อผู้ป่วยอยากเลิกบุหรี่ เราจะมีความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับการรับมือกับอาการอยากบุหรี่ และมีขั้นตอนในการเลิกบุหรี่ดังนี้
1. กำหนดวันและระยะเวลา เช่น วันสำคัญในครอบครัว วันเกิดของผู้รับบริการ 2. หาวิธีการเลิกสูบบุหรี่มากกว่า 1 วิธี เช่น การทำกิจกรรมกลุ่ม การใช้พฤติกรรมบำบัด 3. มีความจริงจังในการเลิกสูบบุหรี่ และ 4. ต้องเชื่อมั่นในตนเอง ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของปฏิทินในการเลิกบุหรี่นะคะ โดยในส่วนของหน้านี้นะคะ คือการกำหนดวันและระยะเวลาค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นปฏิทินในการเลิกสูบบุหรี่ค่ะ โดยแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ คือส่วนฝั่งขวาจะเป็นช่องปฏิทินนะคะ โดยการนำสติกเกอร์มาติดไว้ในวันที่เลิกสูบบุหรี่ค่ะ และช่องฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นเป้าหมายในการเลิกสูบบุหรี่ค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นสิ่งที่อยากเล่าหรือการระบายความรู้สึกของผู้รับบริการในการเลิกสูบบุหรี่ในแต่ละวันค่ะ ค่ะ โดยนักศึกษานะคะ ได้ทำปฏิทินไว้ทั้งหมด 12 เดือนค่ะ โดยเป็นของปี 2565 ค่ะ การจะเอาชนะกับการสูบบุหรี่ที่เคยชินนั้น เหมือนกับการเปลี่ยนนิสัยอื่น ๆ ที่ต้องการเวลา ขอให้อดทน และขอเป็นกำลังใจทุกอย่าง เอาชนะได้ด้วยตนเอง หากต้องกลับไปสูบใหม่ ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนล้มเหลว แต่เป็นบทเรียนของการต่อสู้ครั้งใหญ่ เพื่อจะเอาชนะให้ได้ เพื่อสุขภาพของตัวคุณเองและคนที่คุณรักค่ะ ค่ะ นักศึกษานะคะได้ให้กำลังใจและเป็นแรงผลักดันเพื่อให้ผู้รับบริการสามารถเลิกสูบบุหรี่ได้นะคะ ค่ะ จากการประเมินผลนะคะ ผู้รับบริการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบุหรี่ อีกทั้งมีการพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันภายในกลุ่ม และสามารถตั้งเป้าหมายในการเลิกสูบบุหรี่ได้ค่ะ